นี้พามาชมเบื้องหลังค่ะว่าแพ็คเครื่องวันหนึ่งเนี่ยแซลมอนโฟนแพ็คเยอะไหมนะคะ อันนี้ก็คือเบื้องหลังสดๆร้อนๆเลยนะคะ ของวันนี้เลยนะคะ บอกเลยว่าแซลมอนโฟนวันหนึ่งคือแพ็คของเยอะมากและนี่เลยนะคะ ของแถมน่ารักน่ารักทั้งนั้นเลย ใครได้ของแถมช่วงนี้ก็ได้ปฏิทินไปด้วยนะ จะบอกว่าทั้งชั้นเนี่ยคือแพ็คไม่พอเก็บเครื่องก็ไม่พอนะคะ และนี่เลยพามาชมห้องของแถมนะคะ จริง ๆ ของแถมแน่นกว่านี้นะคะ ทุกคนวันนี้คือหมดยุบไปเยอะมาก เพราะว่าแถมวันหนึ่งเนี่ยคือหลายสิบบ้านไปเลยนะคะ บางวันก็คือเกือบร้อยออเดอร์ไปเลย อันนี้ต่อวันนะคะ ทุกคนไม่ได้ต่ออาทิตย์นะ อันนี้ก็คือให้เห็นกันแบบ real ๆไปเลยนะคะ ของแถมบอกเลยว่าน่ารักมากนะคะ ก็ถ้าเกิดใครเคยดูคลิปก่อนๆนะคะ จะเห็นว่าพวกเราเนี่ยก็พาไปช็อปของแถมกันนะ วันนี้ขออภัยความเกะกะของนิดนึง ส่วนใครที่อยากได้สีไหนนะคะ ก็สามารถ request ได้เลย ตรงนี้ก็คือเบื้องหลังนะคะ ที่เราไลฟ์สดกันทุกวันนะ แต่ว่าในไลฟ์อะเราจะเอาเครื่องมาให้ดูแค่ส่วนหนึ่งเท่านั้น เพราะว่าเอามาทั้งหมดเนี่ยก็คือคงไลฟ์ไม่ไหวนะคะ ทุกคนนี่เลยนะคะก็คือสินค้าที่เตรียมจะส่งของกัน